กำลังจะทำอะไรคะ
ไปไถนาเอ้ยไม่ให้ไปดำนา
<laughs> ไถนาจริงๆเหรอ
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
จับออกสิแบง
บอกแล้ว
เฮ็ดคือตัวนั่น
นี่ครับ
เฮ็ดบ่เฮ็ดให้เพิ่นพาดแขนศอกคือตัวนั่น
ไม่ก็ได้
มัดไม้ก็ได้
ไว้ละเออมันหน่อยไปหน่อยมันขาดหยาด
เอาไม่ดิไว้ข้างนอก
โอ้ย
อ๋อมือจับนี้
เดี๋ยวระวังดีๆ
สิโตคือกันละนี่
เอากี่ต้นครับ
เอา
ขึ้นมาถึง
สองต้น
สองต้น
มาเที่ยวแล้วมันก็เลย
ดึงออกมา
มา
เพื่อดำนาจะเพื่อนนะ
ลอกดับหน้าเบิ่งก่อนนะเพิ่นว่า
ตัดกดไปไง
บ่ต่อลงเลยครับพอมันอยู่ เอาลงแคนครับ
ไม่ต้องลึกอะฮะ
ครับ
อ๋อ
นั่นนู้ว่าบักน้อยมันเลนเขาเลยบ่ต้องตึงน้ำมาใส่ทั้งเทิงมันงานไงน้ำมันบ่ตัว
ห้วยน้ำดีอยู่แต่ละเนาะเฮาบ่อัน
บ่มันสีเขียวแนวนู้นแล้วก็มันตึงมาใส่เดี๋ยวต้อง
คือมันอยู่ของมันเอง
ครับ
เป็นแล้ว
หน้าที่เจ้าก็คือว่าเฮ็ดให้มัน
จริงเหรอ
เจ้าก็เฮ็ดให้มันคือกัน
แต่มันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ไง
เขาบ่ยากหรอกถ้าได้อันนี้ลง ประมาณนั้นเออ
กะระยะด้วยเนอะ
ไปเขียนเด้อเจ้า
เขียนอะไรครับ
เขียนลงเล็บเจ้าเลย
แต่ก่อนนี่ตาทำนาสี่คนเท่านั้นนา100 กว่าไร่ ตี 4รถไถนาแล้ว เนี่ยหน้าแปลงนี่แหละ ตี 4พากันไถ
ตี 4
ครับ
ดำนา
มาถึง
ไปโรงเรียนเราก็ได้
6 โมง รีบมาดำช่วยกัน